ก็เป็นทางด้านอาจายซีฟู้ดยิงทักทายไปก่อนนะครับบอลนี่หลุดออกเส้นหลัก นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณผู้จัดการทีมนะครับรวมถึงนักกีฬานะครับที่ส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันนะครับ ฟุตบอลอาดคลองสนครับครั้งที่ 1นะครับ บอลยังอยู่ที่ฝั่งของทางด้านอาดทรายซีฟู้ด
เจวิ่งเลยมันขวาขวา
สายไต่เส้นขึ้นไปทางด้านซ้ายลูกนี้
ถึงเลยพี่ ด้วยจานกันเลย
สลอกแต่ก็ ยัง ครับก็ เล่นสั้นๆนะครับอาศัยซีฟู้ดยิงตักไต่ขึ้นไปผู้รักษาประตูนี่รับบอลพลาดนะครับแต่ก็
ช่วย
ยังตามไปเล่น
จิ้มไหมน้ำมี
เปิดไปทางด้านขวาให้กับผู้เล่นหมายเลข 10
เบิ้ลเลยเบิ้ลเลย ช่วยไปกันเจ๊ไปกันเจ๊
เล่นไปลูกนี้ไปติดทางด้าน วิสรุตนะครับส่งคืนให้กับผู้รักษาประตูวิสรุตทองย้อยนะครับคนนี้ผู้เล่นหมายเลข 10มีลูกชายเพื่อน
เอาเลย ไปเกี่ยวก้าวไปก่อนเนี่ยไปเกี่ยว ช่วยจิ้มก่อน
วันนี้พ่อมานั่งชมเกมอยู่ด้วย ลูกตัดสินใจยิงลูกนี้นี่แต่ผู้รักษาประตูนี่ยังยืนถูกที่ถูกตำแหน่งนะครับยังเก็บบอลไว้ได้ เปิดบอลยาวขึ้นไปลูกนี้ก็ยังโดนสกัดโดยวิสรุต ก็เป็นลูกเตะมุม ทางด้านน้องไอนะครับ
เดินเหมือนกันเดินเหมือนกันครับเดินเหมือนกัน
ครับก็ที่ทำการแข่งขันกันอยู่นะครับก็เป็นคู่ที่5นะครับระหว่างทีมอาดทรายซีฟู้ดและก็ทีมน้องไอซ์นะครับอาดทรายซีฟู้ดที่อยู่ในชุดสีดำ
เปิดไปตึ้งตัดกลางเลยครับตัดกลางตั้งเลย
นะครับกางเกงสีน้ำเงินส่วนน้องไอซ์นี่อยู่ในชุดสีเขียวนะครับ พอแข่งขันกันเป็นคู่ที่5น้องไอซ์เปิด ขึ้นไปลูกนี้นี่ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรปล่อยไอ้เล่นต่อฉายบอลเอวขึ้นมาให้กับ12 นี่เป็นทางด้านนัทวุฒิ
เดินเดินเดิน ขวาขวาพี่วัดขวา จิ้มจิ้มจิ้ม
กลับตัวยิงลูกนี้นี่สวยทีเดียวนะครับนี่ ได้โอกาสได้จังหวะนะครับผู้เล่นหมายเลข12นี่ทางด้านนัทวุฒิทองเรืองนะครับกลับตัวยิงบอลเข้าไปสวยทีเดียว